สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทยนิวส์กับดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวร สวัสดีแม่แอลวังประโอนกุ๊บกุ๊บเคนียน้องขยมพรหมจารีอยู่ถาวร ต่อไปรับชมข่าวด่วนนานาชาติ ชาวระยองผวาทั้งเมือง ทหารอียิปต์ติดโควิดเข้าไทย The Rayong is part of Thailand the COVID-19 of the Thailand for the COVID Saudi อันนี้ค่ะโควิด-19 มันก็มาอีกแล้ว มาพร้อมชุดทหารไทยยังที่เขาว่าหัน Is of the qualified to the cup of Thailand of the people of the Thailand is สุดประเทศไทยมันกับระมัดระวังเอาจ้าระมัดระวังเอาซื้อสิลมสิตายนี่ Is what is มันได้แถวทางอื่นอะมาติดคือเก่าหันละ Is what คือสุมันสิหายจะเทือบ่บัดนี้ฮะ Is what นี่กูสิระวังเฮ็ดหยังบัดนี้ Is what เฮ็ดให้เมื่อยซื่อๆ Is what for it don't worry. It's what to the ทหาร to the ระยอง and it's what to the Bangkok and the what กรุงเทพกุระยอง Is what ฮันที่เขาติกับปิตยาปิตยาตัวสู Is ฮันที่สิจักสิจังใดเนาะจักสิว่าจังใด Is what บัดซุ่มระวังกันระวังกันคือสิตายสิเป็นนี่ Is what มันบัดง่ายๆกับมาติดเอาง่ายๆสะดอกว่าจักสิว่าจังใด Is out this on the side to the COVID-19 It's for the came การยะโตกายะโตคือเก่าพี่น้องค่ะเรามาระวังเอา Is what ฮันที่สูจักสิจังใดเนาะ Is what มาเสียกำลังใจเบิดคนระวังนั่น It's one disease so to the side and always hard to train and the code finds จักสิว่าไดถ้าเบิ่งเพิ่นสิว่าจังไดแน่บัดนี้ Yes อาจจะมีหยังเกิดขึ้นไหมค่ะ new normal It's why this is to new normal and the hard to the side ทีมจักสิว่าจังไดดอก บัดนี้ถ้าเบิ่งทางการเพิ่นสิว่าจังได It's very รายละเอียดรายละเอียดก็หาอ่านเอาเองเด้อ It's to the list to the ดูทีวีดูตัวหยังดูข่าวพิจารณาอ้าวจักสิว่าจังได ชาวเน็ตสงสัยพร้อมโวย รับประทานอาหารทะเลอยู่ทะเลทำไมแพงกว่าในเมือง It's obvious way to the ทะเล in the to seafood and the food to very expensive ก็จักสิว่าจังไดนอกกินอาหารทะเลอยู่ทะเลก็แพง It's อยู่ในเมืองยังก็ยังถูกกว่าจักสิว่าจังได It'sว่าที่ฟูดสมาขายแพงคักแท้ อยู่ใกล้ๆกันก็ได้เนาะ It's hot this way บ่ได้แทบสิได้ตักน้ำทะเลกินเอาดอกไม้มาเที่ยวทะเล It's hot is on this time to the คุยกับสงสัยสงหยังมาขายแพงก็แต่เพิ่นคิดค่าหยังในรอกไอ้ It's out to say to the sun to the บรรยากาศบรรยากาศหยังก็จะเป็นน้ำบรรยากาศบรรยากาศอย่างนั้นล่ะมันอยากทำเห็นให้แพง It's very to the ซื้อ to the ตลาดมาคุกคุกคุก cooking at the บ้าน at the ช่อง It's very for เห็ดมาซื้อมาเฮ็ดกินเองเอาอยากสิไปสั่งตามร้านตามหยังมันถอมันแพง <laughs> It's out to ซื้อจักสิว่าจังใดดอก มอบประนองหัวข้อข่าวที่น่าสนใจได้ที่ www.กระดอทม.com และทุกท่านร่วมส่ง SMS พูดคุยกับเราได้ที่ 212-224-236 และ 8 ในช่วงนี้สนับสนุนข่าวโดย น้ำดื่มเปรู ดื่มแล้วรูฟิตจนรูปิดตลอดกาลขอขอบคุณนมเปรี้ยวพร้อมดื่มตาบีทากุล ดื่มตี 4ขี้ยัน7 โมง และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณเครื่องครัวตาหายมาลี เครื่องครัวคุณภาพดี เหมาะสำหรับหวยและคีชาวไทย รับชมข่าวได้ใหม่ในโอกาสต่อไป จันไรศรีอปรีมณีแสงแจ่มแจ้งแดงใจถ่ายภาพ ดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ